สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2564 ค่ะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ อยากจะฝากไว้เลยสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าดวงชะตาของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะต้องขออธิบายก่อนว่าคุณนั้นมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวค่ะ แต่ในการพยากรณ์รายเดือนแบบนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะยึดดาวจันทร์ได้ เราเลยมีการยึดดาวพระพฤหัสแทนนะคะ ซึ่งดาวพระพฤหัสและดาวจันทร์นั้นถือเป็นดาวพ่อลูก ถือเป็นดาวแม่ลูก ถือเป็นดาวครอบครัวนั่นเองค่ะ เลยมีการยึดถือดาวพระพฤหัสเป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะซึ่งดาวพระพฤหัสนั้นจะทำการโคจรโยกย้ายราศีในวันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ ตรงนี้ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างชัดเจนค่ะ รวมถึงดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธจะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 17 พฤศจิกายนด้วยนะคะ โดยภาพรวมแล้วเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะมีเกณฑ์ปรับดีค่ะ จะมีเกณฑ์เข้าที่เข้าทาง จะมีเกณฑ์ขยับเปลี่ยนจากเดิมค่ะ คุณจะขอความช่วยเหลือจากใคร ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี มีการทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของงานมากขึ้น คุณจะมีหัวคิด มีไอเดียนะคะ มีโชคเกี่ยวกับงานเข้ามาค่ะ อาจจะเป็นลักษณะที่คุณได้มีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนก็ได้นะ ชาวลัคนาราศีกรกฎบางคนอาจจะได้มีการปรับตำแหน่ง โยกย้ายตำแหน่ง โยกย้ายสถานที่ทำงาน ย้ายออฟฟิศ ย้ายสำนักงาน หรือบางคนอาจจะมีลักษณะของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราวแบบนี้เป็นไปได้ ถ้าใครไม่ได้มีการโยกย้ายอาจจะมีเกณฑ์ได้จัดห้องนอนใหม่ หรือเปลี่ยนห้องนอนประมาณนี้นะคะ มีการจัดบ้านอะไรอย่างเงี้ย เกณฑ์เหล่านี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ส่วนงานใดที่ชาวลัคนาราศีกรกฎทำแล้วข้องเกี่ยวกับออนไลน์ ข้องเกี่ยวกับทางไกลหรือต่างประเทศ หรือข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็ได้นะคะ จะมีข่าวดีเข้ามา จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นค่ะ เพียงแต่มันจะมีแรงกดดัน มันจะมีความเครียดตามมาด้วย มันเหมือนกับว่าคุณกดดันตัวเอง หรืออาจจะได้รับแรงกดดันมาจากคนอื่นก็เป็นไปได้นะคะ มีเรื่องเครียดเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นค่ะ แต่คุณจะสามารถจัดการได้ คุณจะสามารถรับผิดชอบในหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายได้เป็นอย่างดีค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ นั่นก็คือการมีปากเสียงกับคนที่ทำงานค่ะ อาจจะทะเลาะกับคนที่อายุมากกว่า อาจจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ อาจจะทะเลาะกับคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของคุณก็ได้นะคะ สั่งงานบุตรบริวารไป อาจจะไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าคุณอาจจะทำงานแล้วไม่ถูกใจหัวหน้าคุณ ทำงานแล้วอาจจะไม่ถูกใจลูกค้าคุณ ต้องมีการกลับมาแก้ ต้องมีการกลับมารีเช็คใหม่นะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎรู้ไว้เลย การทำซ้ำสองซ้ำสามไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย บางครั้งคุณทำอะไรครั้งแรกไปแล้วแล้วมันไม่สำเร็จนะคะ ให้ทำใหม่ ให้รีเช็คใหม่อีกครั้งหนึ่ง อย่างเช่น ถ้ามีการติดต่อไปกับลูกค้าแล้วลูกค้ายังปฏิเสธ ลูกค้ายังไม่สั่ง ลูกค้ายังไม่สนใจติดต่อไปอีกค่ะ หาจังหวะเว้นระยะหน่อย แล้วติดต่อไปอีกครั้ง เสนอโปรโมชั่น หรือว่ามีการตลาดใหม่ๆ ลองเสนอเขาดูอีกรอบนึง อาจจะมีเกณฑ์ดีเกิดขึ้นเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือถ้าคุณมีไอเดียอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงนี้ขอให้เก็บเป็นความลับไว้ก่อน อย่าเพิ่งเปิดเผยมาก มีเกณฑ์ที่จะโดนปาดหน้างาน มีคนที่จะถูกมีเกณฑ์ที่จะถูกคนก๊อปปี้ มีเกณฑ์ที่จะถูกลอกผลงานประมาณนี้นะคะ ต้องดูให้ดีนะ อาจจะมีศัตรูมีคู่อริเกิดขึ้นในที่ทำงาน สมัยถึงบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างได้ง่ายค่ะ แต่โดยภาพรวมแล้วนะคะ ชาวกรกฎคะศัตรูหรือคู่อริที่เกิดขึ้นนั้น เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้ค่ะ เขาอาจจะเข้ามาทำให้คุณรำคาญใจทำให้คุณจุกจิกใจ แต่ว่าถ้ามองโดยภาพรวมแล้ว เขาไม่สามารถที่จะมากระทบกระทั่งอะไรกับคุณได้มากเลยได้มากจนเกินไปเลยนะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าศัตรูไม่เข้ามากล้ำกรายคุณนั่นเองค่ะ อาจจะมีเกิดขึ้นทำให้คุณหงุดหงิดใจบ้าง แต่สุดท้ายแล้วคุณจะจัดการได้นั่นเองนะคะ โดยภาพรวมแล้วตรงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ที่จะมีงานใหม่ๆเข้ามาค่ะซึ่งอาจจะเป็นงานที่ท้าทายหรืออาจจะเป็นงานที่ยากหน่อยก็ได้นะคะให้คุณได้ลองทำให้คุณได้ฝึกฝีมือนะและก็จะมีจังหวะเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสที่มันจะต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะได้มาสมัยมองว่าเป็นลักษณะของการแข่งขันค่ะอาจจะมีการแข่งขันเรื่องงานหรือถ้าใครยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการสอบหรือว่ามีเรื่องของการวัดผลต่างๆเข้ามาทำให้คุณได้รู้สึกท้าทายตัวเองก็เป็นไปได้นะคะคุณจะมีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเรียนค่ะและคุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในเรื่องของการงานเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเรื่องการเงินการทองกันบ้างนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องบอกเลยว่าความรู้สึกนึกคิดจิตใจของคุณจะมุ่งอยู่ที่เรื่องของการเงินเป็นพิเศษค่ะและคุณจะมีเกณฑ์หาเงินได้คุณจะมีเกณฑ์เกิดโอกาสดีๆเกิดช่องทางเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะจังหวะการเงินยังถือว่าไปได้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเพียงแต่ในเดือนนี้รายจ่ายเยอะมากเลยนะจ่ายจุกจิกค่ะรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านรถรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานนะคะรายจ่ายเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของคุณนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าคุณจะสามารถหาเงิน cover กับรายจ่ายของคุณได้นั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีหัวคิดในการหาเงินค่ะคุณจะรู้ว่าจะนำเงินไปต่อยอดหรือจะนำเงินไปลงทุนที่ไหนแบบนี้นะคะเหมือนมันแบบว่ามีความรู้มีความเก๋ามากยิ่งขึ้นมีทักษะในการหาเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแต่ยังไงก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินนะบางคนอาจจะจ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพจ่ายไปกับเรื่องของการเดินทางหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์จ่ายไปกับคนรักคู่รักก็เป็นไปได้ค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะได้ข้องเกี่ยวกับศาสนพิธีการทำบุญการสวดมนต์ต่างๆบางคนมีเกณฑ์ทำบุญกฐินหรือว่าโอนเงินเพื่อไปช่วยเหลือใครบางคนนะคะมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาส่วนใครที่ทำการค้าการขายจะมีชื่อเสียงจะมีคนพูดถึงกิจการของคุณจะมีพูดถึงการบริการของคุณจะมีการบอกปากต่อปากนะคะมีคนที่จะทำให้คุณได้เงินมีคนช่วยให้คุณได้เงินประมาณนี้ค่ะส่วนใครที่ทำงานประจำก็จะมีความน่าเชื่อถือมีเครดิตทางการงานมากขึ้นแต่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนเพศหญิงนะคะหรือถ้าไม่เช่นนั้นคนเพศหญิงที่เป็นคนใกล้ตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นแม่พี่สาวน้องสาวหรือญาติพี่น้องที่เป็นเพศหญิงก็ตามแต่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นไปได้ตรงนี้ต้องช่วยดูเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีคดีความจะมีเกณฑ์ได้ไกล่เกลี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาช่วยเคลียร์หรืออาจจะมีผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วมันเป็นที่น่าพึงพอใจเกิดขึ้นค่ะส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยยังมองว่าคุณต้องพยายามประคับประคองนะคะอาจจะมีทะเลาะอาจจะมีงอนกันบ้างนะคะแต่สุดท้ายแล้วยังเหนียวแน่นอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะส่วนคนโสดนะคะในช่วงนี้สมัยมองว่ายังไม่เหมาะที่จะเปิดใจคบกับใครค่ะแต่ถ้ามีคนเข้ามาสามารถคุยได้เรียนรู้ได้นะแต่อย่าเพิ่งรีบตกลงปลงใจค่ะให้ศึกษาดูกันให้ดีๆก่อนแบบใจเย็นๆจะดีกว่าค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ